น้ำลูกน้ำให้คนท้องครับ มีใครช่วยไหมลูก
สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมผ่านทาง Facebook Live เพจทั่วไทยนิวนะฮะ 6:49 น.นะฮะวันนี้เนี่ยหลวงตาบุญชื่นท่านเริ่มเดินออกธุดงค์แล้วนะฮะ
ประชาสัมพันธ์ สองต่อจาก เด็ก
สำหรับใครที่อยู่ในเส้นทางเนี่ยขอให้สวมใส่หน้ากากอนามัยด้วยแล้วก็อย่านำปัจจัยมาถวายท่านนะฮะเน้นย้ำกันเสมอ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมเห็นในเส้นทางใครไม่ใส่หน้ากากอนามัยนะเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปแล้วก็แจ้งความเลยนะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเสียจับปรับไปเลย เพราะว่าไม่มีระเบียบวินัยกันนะฮะเดี๋ยวเอาโรคร้ายมาติดกัน นี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะเนี่ยท่านกำลังออก ธุดงค์นะฮะจากวัด ป่าเวลานี้นะฮะ
มิโซอาคานิโอ มีแบตรอยกน้ำ
อืม
เปลี่ยนที่หนึ่งแล้วแบบแจ้งที่หนึ่งแล้ว เจ็ดลูกชายหนึ่งสถานีแบบวันที่ลูกชายหนึ่งสถานีเราหน้าไม่ตามสองเจ็ด ตัวที่ลงตามเปลี่ยนเพื่อแจกจ่ายนมให้กับ คนแก่คนท้อง
คนที่ไปรักรู้อยู่หน้าแก่ผมว่า
ใน 25แจ้งรายงานเข้ามา
รถขนน้ำต่อจากรถตู้นะถ้ารถคนอื่นมาไม่มีคนขนไม่ต้องไปไล่ดูไม่มีข้อแม้กู้ภัยต้องอยู่ในพื้นที่ตลอด
มาโทรเรียกวะ
แล้วนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะฮะ ดูฟรีไม่มีโฆษณาต้องดูทั่วไทยนิวนะฮะ
ไม่ต้องก้มนะครับยืดตัวตรงไว้ ยืดตัวตรงไว้นะครับ ว่าเอานมให้เด็กน้อยนะเด้อ
อนุโมทนาด้วยนะครับ นี่มาไกลเลยออกมาตั้งแต่ตี 2โอ้โห หัวจิตหัวใจนะ สายบุญ สาธุ
รถเคลื่อนที่เร็ว เคลียร์ประชาชน
ร่มรื่นนะครับ
เข้ายัง
เอาละครับ
สำหรับในเส้นทางวันนี้นะครับ ก็มุ่งหน้าไปทางอำเภอบัวขาว แต่ว่าจะถึงไหนอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวติดตามชมกันนะฮะเราจะอัปเดตให้ รู้อย่างต่อเนื่องนะฮะ